ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เราจะเริ่มทำจากข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ
ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ถามว่า What does the email mainly discuss? อีเมลนะคะ เขาพูดถึงนะคะ หรือว่า discuss หรือกล่าวถึงเนี่ยเรื่องอะไรนะคะ เป็นหลัก ทีนี้เราเริ่มทำที่ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก่อน เพราะว่าข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นคำถามประเภทที่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวถัดไปเนี่ยจะทำข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที่เป็นคำถามประเภทที่สองนะคะ ทีนี้เนี่ย mainly นะคะ ก็คือแปลว่าเป็นหลักนะคะ ก็คืออีเมลเนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องอะไรเป็นหลักนะคะ ข้อแรก ข้อ A setting a deadline ค่ะ แปลว่าการตั้งกำหนดการส่งนะคะ ข้อ B conditions of a submission ค่ะ เป็นเงื่อนไขในการสมัครนะคะ หรือว่าในการส่งเอกสารนั่นเอง การสมัครส่งเอกสารนะคะ ข้อ C a reminder about a submission ค่ะ เป็นการแจ้งเตือนนะคะ เกี่ยวกับการสมัครแล้วก็ส่งเอกสารนะคะ แล้วก็สุดท้าย
Responding to a complaint.
เป็นการตอบกลับนะคะ การร้องเรียนหรือว่าข้อร้องเรียนอ่ะ ทีนี้จากในอีเมล เราก็จะใช้ทักษะที่เรียกว่า skimming นะคะ ก็คือเป็นการกวาดสายตาอย่างคร่าวๆแบบรวดเร็วนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องเนี่ย เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง อ่ะ ดูที่หัวข้อกันก่อนนะคะ Re Customer Satisfaction Survey นะคะ หัวข้ออีเมลที่ส่งมาคือ Customer Satisfaction Survey คือการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้านะคะ คนที่ส่งมานะคะคือคุณ Fox เขาคนนี้เขาก็เลยตอบเอ่อเป็นการตอบกลับไปหาคุณ Fox นะคะ Dear Mister Stephen Fox regarding the consent signed at our branch นะคะ ก็คือเนื่องมาจากที่คุณ Fox นะคะได้มีการกรอกแล้วก็มีการเซ็นเอกสารนะคะ เป็น consent form คือเอกสารยินยอมเนี่ยที่สาขานะคะของทางร้านเนี่ย ทางร้านก็เลยส่งนะคะ I have attached a survey for you ก็เลยส่งการแบบสำรวจมาให้นะคะ ตามเอกสารที่ได้รับความยินยอมที่ส่งกลับมานะคะ ที่จะ take part in คือเข้าร่วม เป็นเอกสารยินยอมการเข้าร่วมการสำรวจนะคะ การสำรวจความคิดเห็น อันนี้จะมีแบบฟอร์มอยู่นะคะ ทีนี้เนื้อหาถัดมาเนี่ยเขาก็ยังบอกว่า to be eligible for the e-voucher นะคะ please submit the survey back to us by thirtieth August นะคะ ก็เพื่อที่จะให้ได้รับ e-voucher ตามเงื่อนไขนะคะ ก็ให้ submit นะคะ ให้ส่งตัวแบบสำรวจความคิดเห็นเนี่ยกลับมาให้ทางร้านนะคะ us ในที่นี้คือหมายถึงทางร้านนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ สิงหา ซึ่งสามารถส่งมาได้ทั้งทาง ไปรษณีย์นะคะ หรือว่าส่งมาทางอีเมลก็ได้ แล้วก็แจ้งว่านะคะ เตือนว่าโน้ตที่ voucher ที่จะให้เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ภายใน หก เดือนหลังจากวันที่ได้ระบุไว้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ paragraph สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเอ่อ participation คือการร่วมนะคะเอ่อสำหรับการร่วมกิจกรรม แล้วก็ I look forward to receiving your valuable feedback ก็ทางร้านเนี่ยก็อยากจะได้นะคะ valuable ก็คือมีค่านะคะ ความคิดเห็นที่มีค่าจากผู้มีอุปการะคุณของทางร้านนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะคะ อีเมลทั้งหมดเนี่ย คือมันถ้าเราดูรวมๆเนี่ยเขาพูดถึงการเข้าร่วมนะคะ การเข้าร่วมเป็นการเข้าร่วมการสำรวจความพึงพอใจเนาะ ซึ่งในนี้มันระบุทั้งสถานที่ อันแรกนี่คือเป็น intro นะคะ เป็นการเกริ่นนำว่า เอ่อ คุณ Fox เนี่ยได้ ได้ ได้เขียน consent form นะคะ แล้วก็เขาก็เลยส่งตัว survey มาให้อ่ะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ paragraph ที่สองนะคะ ที่เขาพูดถึงก็คือเขาพูดถึง เอ่อ เงื่อนไขนะคะ หลักๆมันจะเป็นเงื่อนไขของตัวนี้แหละค่ะ e-voucher นะ หลักๆเลยก็จะบอกว่า e-voucher เนี่ยจะใช้ได้ถึงวันไหนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพูดถึงว่าเงื่อนไขในการส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการส่งแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะ กลับมาทำได้ยังไงบ้าง ซึ่งตรงท้ายอันนี้แถมมานิดนึงนะคะ ก็ยังบอกอีกว่าถ้าจะส่งกลับมานะคะ ภายหลังจากห้วงเวลาที่ได้กำหนดก็ได้ แต่ว่าจะไม่ได้รับ e-voucher อ่า เพราะทั้งหมดนี้มันก็คือเป็นเงื่อนไขนะคะ ที่พูดถึงโดยรวมว่าอ่าถ้าส่ง survey มาก็จะได้ voucher นะ voucher สามารถใช้ได้ถึงวันนี้นะนะคะ แล้วก็วิธีการส่ง survey นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ setting a deadline เนี่ยก็มันยังไม่ครอบคลุมเนื้อหาของทั้งหมดของทั้งอีเมลนะคะ ก็ดังนั้นแล้วข้อนี้ยังไม่ใช่นะคะ conditions of a submission มันมีเงื่อนไขในการส่ง survey อยู่ ซึ่งก็เขาก็พูดถึงเงื่อนไขว่าต้องส่งภายในเวลาที่กำหนด ถ้า ถ้าหลังจากวันที่ดังกล่าวแล้วก็จะไม่ได้แจกบัตรกำนัลนะคะ พูดถึงว่าการ การได้รับบัตรกำนัลเนี่ยก็จะใช้ได้ถึงวันไหนนะคะ แล้วก็ส่งได้ทางไหนบ้าง ดังนั้น conditions of a submission เนี่ยดูน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะว่ามัน condition ซึ่งมันมีหลายเงื่อนไขด้วย อันนี้เป็นพหูพจน์นะคะ ก็เงื่อนไขหลาย ๆ ข้อที่เกี่ยวกับการส่งแบบสอบถามนะคะ ร่วมกับทางร้าน ข้อ D เนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ ข้อ C a reminder คือมันไม่ใช่แค่เป็นการแจ้งเตือนนะคะ แต่เขาพูดถึงเงื่อนไขในการส่งเอกสารต่างๆ เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ B เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ครอบคลุมกับเนื้อหาที่สุดแล้วค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ถามว่า Why did Mister Stephen Fox นะคะ ทำไมคุณ Stephen Fox เนี่ยถึงไม่ชอบสเต็กนะคะ Why did Mister Stephen Fox not enjoy the steak? ทำไมคุณ Fox เนี่ยไม่ชอบสเต็กที่ทานนะคะ เป็นการถามข้อมูลที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะคะ ข้อ A บอกว่า it was not ready to eat ก็คือบอกว่ามันไม่พร้อมรับประทานนะคะ ข้อ B ค่ะ it was too spicy เผ็ดเกินไป ข้อ C its texture was rough เนื้อสเต็กมัน rough นะคะ มันหยาบ เอ่อ ตัว texture ของมันเนื้อของมันเนี่ยหยาบนะคะ ข้อ D ค่ะ its smell was unpleasant กลิ่นเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะคะ กลิ่นไม่ค่อยดี ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูนะคะ ในส่วนที่เป็นตัวบทสุดท้ายนะคะ เป็นแบบสำรวจที่ลูกค้าได้กรอกเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น customer satisfaction survey นะคะ ที่ลูกค้าได้กรอกไป อ่ะ ที่คุณ Stephen Fox ได้กรอกไปนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มาดูเหตุผลกันในตัวที่เขาพูดถึง คุณ Fox บอกว่า I order บอกว่าฉันสั่งสเต็กนะคะแบบ I order a well done steak but found out that it was undercooked อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกว่าเขาสั่งสเต็กเนื้อไปนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าสั่งแบบ well done ไปแบบสุกทั้งชิ้นเลย well done นี่คือสุกทั้งชิ้นเลยนะคะ คือจะไม่มีส่วนไหนเป็นแบบมีสีชมพูมีเลือดอยู่เลยนะ but it was undercooked undercooked นี่คือมันปรุงยังไม่สุกนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะคะของข้อนี้ก็คือ it was not ready to eat ค่ะ ข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้ออื่นก็ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาถามนะคะ ก็ตอบข้อ A ค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ อ่ะ มาอีกแล้วนะคะ เป็นโจทย์ที่ถามความหมายของคำศัพท์ค่ะ อันนี้ถามว่า in the email the word eligible นะคะ eligible ก็อยู่ที่อยู่ใน paragraph ที่สองนะคะ ย่อหน้าที่สอง บรรทัดที่หนึ่งเนี่ย is closest in meaning to มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าอะไรนะคะ ข้อ A qualified ที่แปลว่ามีคุณสมบัติครบนะคะ ข้อ B ค่ะ usable ก็คือที่สามารถใช้งานได้นะคะ ข้อ C residential คือเกี่ยวกับที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ continuous ก็คือต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูบริบทกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนื้อหาที่เขาให้มาคำว่า eligible นะคะ อยู่ใน paragraph ที่สองนะคะ บรรทัดแรกเลย to be eligible for the e-voucher นะคะ จุดๆๆสำหรับ e-voucher ก็ให้ submit นะคะ ให้ส่ง survey เนี่ยกลับมาที่ร้านเนี่ยภายใน สามสิบ นะคะ เดือนสิงหา ดังนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้นะคะ eligible เนี่ย ความหมายที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นคำว่า qualified นะคะ ที่แบบว่ามีคุณสมบัติครบ เพราะว่าเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ eligible คือเหมาะสมนะคะ ให้สามารถนะคะ รับ e-voucher ได้เนี่ย ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงนะคะกับคำว่า qualify ในบริบทนี้นะคะ เพราะว่าคือมีคุณสมบัติครบก็แสดงว่าเหมาะสมที่จะได้รับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบนะคะที่ถูกต้องนะคะของข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก็คือตอบข้อ A ค่ะ qualify เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เออจริงๆ usable เนี่ยก็ดูน่าจะใกล้เคียงเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราพูดถึงว่าถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเหมาะสมมีสิทธิ์หรือว่ามีความสามารถที่จะได้รับสิ่งสิ่งของนั่นหมายความว่าก็จะต้องทำตามเงื่อนไขได้ทั้งหมด ก็หมายความว่าเขาจะ qualify นะคะ เหมาะสม มีคุณสมบัติครบนั่นเอง อันอื่นเนี่ยยังไม่เข้ากับบริบทนะคะ ดังนั้นแล้วตอบข้อ A ค่ะ qualified ค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ถามว่า what is not true about the consent form ข้อใดนะคะ อันนี้keyword ก็คือต้อง mark ไว้ตัวใหญ่ๆเลยว่า not true นะคะ ไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับ consent form อ่า แสดงว่าอันนี้เราไปดูที่ตัว consent form ได้เลยนะคะ consent form คือแบบแสดงความยินยอมนะคะ ข้อ A ค่ะ It is used with restaurant customer บอกว่านะคะใช้สำหรับลูกค้าในร้าน ข้อ B ค่ะ The e-voucher can be used at all branches e-voucher เนี่ยสามารถใช้ได้ branches คือสาขาค่ะ ทุกสาขาเลย ข้อ C ค่ะ Participants detail will not be publicly disclosed ข้อ C คือข้อมูลนะคะของผู้เข้าร่วมการสำรวจเนี่ยจะไม่เปิดเผยนะคะ ไม่เปิดเผยนะคะ ต่อสาธารณะก็คือจะเป็นความลับนั่นเองนะคะ จะไม่ได้นำไปเปิดเผยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ Participants are rewarded right after they sign the form Participant เนี่ยจะได้ของรางวัลเลยนะคะ ของกำนัลเนี่ยทันทีที่เขาเซ็นนะคะ แบบฟอร์มแสดงความยินยอมนี้นะคะ keyword ที่เราจะต้อง mark ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือข้อ D เนี่ยเขามีตัวนี้อยู่นะคะ right after ทันทีทันใดที่เซ็นแบบฟอร์มเลยนะคะ ส่วนข้อ B เนี่ยที่ต้องระวังคือ all branch อ่าอาจจะต้องมาดูว่า เอ๊ะ ได้ทุกสาขาจริงไหมนะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเขาถามเรื่อง consent form เลย เราก็ไปดู consent form หรือว่าตัวแบบแสดงความยินยอมได้เลยนะคะ consent form คืออยู่ตรงนี้ อ่ะ ตัว consent form นะคะ บอกว่า the purpose of this survey นะคะ is to gather information useful for maintaining excellent service at Cuisine View Restaurant นะคะ บอกวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของ consent form นี้นะคะ ของแบบแสดงความยินยอมนี้เนี่ย ที่จะนำมาใช้กับ survey นะคะ การมาใช้กับการสำรวจความคิดเห็นเนี่ย วัตถุประสงค์ของการสำรวจความคิดเห็นหรือ survey นี้นะคะ is to gather information เพื่อที่จะ gather คือรวบรวมค่ะ ข้อมูลนะคะที่เป็นประโยชน์ useful คือเป็นประโยชน์ for maintaining excellent service เพื่อที่จะรักษานะคะ คุณภาพการบริการที่ยอดเยี่ยมเนี่ยของร้านนี้นะคะ Cuisine View Restaurant อันนี้บอกค่อนข้างชัดเจนเลยว่าแบบฟอร์มเนี่ยใช้กับทางร้านเนาะ แล้วก็ข้อที่แล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่า Stephen Fox เนี่ยเป็นคนที่ทำ survey มาเนี่ยก็เป็นลูกค้าของทางร้านนะคะอ่ะเนื้อหาต่อมานะคะบอกว่า your participation in this survey is voluntary การเข้าร่วม survey นี้นะคะ การเข้าร่วมการสำรวจความคิดเห็นนี้เนี่ยเป็นความสมัครใจนะคะ after submitting พอหลังจากที่ส่งนะคะ หลังจากที่ส่ง survey เนี่ยหรือว่าส่งแบบสอบถามเนี่ยอ่ะอันนี้ต้อง mark ไว้ก่อนนะคะ ต้องส่งแบบสอบถามก่อน ต้อง submitting the survey นะคะ แล้วก็จะได้ you will be rewarded ค่ะ with a ten dollar voucher แล้วก็จะได้ voucher นะคะ มูลค่า สิบ เหรียญเนี่ย ที่ which can be used at any of our branches nationwide อ่ะอันนี้บอกค่อนข้างชัดเจนเลยว่าสามารถใช้นะคะ สามารถนำ voucher สิบ เหรียญเนี่ยใช้ที่ at any of our branches คือใช้ได้ทุกสาขาเลย ซึ่งจะได้ก็ต่อเมื่อตรงนี้คือ mark ไว้เลยค่ะ ส่ง survey กลับมาไม่ใช่แค่ sign consent form ไม่ใช่แค่เซ็นแบบยินยอมนะคะ แต่ว่ามันต้องมีการส่ง survey กลับมาด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า please fill in your personal detail นะคะ บอกว่าให้เติมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยลงไปในที่ว่างนะคะ ในที่ว่างด้านล่าง all of them will be treated as strictly confidential ตรงนี้ก็คือ keyword สำคัญอีกเหมือนกัน ข้อมูลที่กรอกลงไปนะคะ ทุกอันเลย all of them ค่ะ ข้อมูลทุกข้อมูลที่กรอกลงไป จะ will be treated as strictly confidential ค่ะ ก็คือจะถูกเก็บรักษาไว้เป็นความลับนะคะ confidential คือความลับ strictly คืออย่างยิ่งยวดนะคะ อย่างเข้มงวดเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยคือใช้กับของลูกค้าของทางร้านนะคะ ข้อสองเนี่ยจะได้การเข้าร่วมแบบสำรวจเนี่ยเป็นแบบ voluntary นะคะ เป็นแบบสมัครใจ แล้วก็จะได้ rewarded ก็คือจะได้ของกำนัลนะคะ เมื่อ ส่ง survey กลับมานะคะนี่คืออันที่สองนะ voucher เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสาขานะคะ แล้วก็ข้อมูลที่กรอกเนี่ยจะเป็นความลับ ดังนั้นแล้วนะคะอ่ะข้อ A นะคะ ข้อมูลทุกอย่างนะคะ เป็นของทางข้อเอ่อ survey ที่ใช้เนี่ยใช้กับลูกค้าในร้านถูกต้องค่ะ e-voucher เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสาขาเลยถูกต้องค่ะ ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะถูกต้องนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ข้อ D ค่ะ เพราะว่าเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่นะคะ เกี่ยวกับแบบแสดงความยินยอม ข้อนี้ไม่ใช่เพราะว่า participants เนี่ย are rewarded เนี่ยหลังจากที่ไม่ใช่หลังจากที่ sign the form ส่งกลับมานะคะ จะต้องหลังจากที่ submit survey นะคะ after they submit survey back to the restaurant ค่ะ ก็คือส่งกลับส่ง survey กลับมาที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ถึงจะได้ ดังนั้นแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ตอบข้อ D ค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถามว่า what can be inferred นะคะ about Mister Stephen Fox colleague colleague ในที่นี้คือเอ่อผู้ร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงานนะคะ โจทย์ถามว่าอะไรที่สามารถ infer คืออนุมานเจอบ่อยแล้วเนาะ ได้เกี่ยวกับข้อมูลของเพื่อนร่วมงานของคุณ Fox นะคะ ข้อ A she goes to the restaurant frequently frequently แปลว่าบ่อยๆนะคะ ข้อ C เอ่อ ข้อ B ค่ะ she likes having dessert เพื่อนร่วมงานเนี่ยชอบรับประทานของหวานนะคะ ข้อ C ค่ะ she had no problem with the food ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้พบปัญหาอะไรนะคะ ในการมารับประทานอาหาร แล้วก็สุดท้ายค่ะ she took part in the survey เข้าร่วมกันตอบแบบสำรวจด้วยนะคะ ซึ่งจากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย คุณ Fox ให้มาเนี่ย ก็คือตรงนี้นะคะ My colleague was fond of salmon steak บอกว่าเพื่อนร่วมงานของฉันเนี่ยชอบ salmon steak นะคะ She said the texture was so velvety เอ่อ บอกว่าตัวแซลมอนเนี่ยเนื้อมันนุ่มมากนะคะ แล้วก็ we were happy with the French vanilla ice cream แล้ว we ในที่นี้คือเรานะคะ เราทั้งคู่เลยเนี่ย ทั้งตัวคุณสตีเฟนเองนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ย happy ก็คือค่อนข้างโอเคเลย ค่อนข้างชอบนะคะ กับตัวไอศครีมนะคะ French vanilla ice cream ดังนั้นแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ยก็เพื่อนร่วมงานของคุณ Fox นะคะ ก็คือชอบทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน คือชอบทั้งแซลมอนสเต็กแล้วก็ชอบทั้งไอศครีมด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าจะอนุมานได้ก็คือเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ไม่มีปัญหานะคะกับอาหาร คือไม่พบปัญหาใดๆเลยกับอาหารกับการรับประทานอาหารที่ร้านเนาะ ข้อ B เนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าเธอ ชอบอาหารคาวด้วยนะคะ ชอบ main dish ด้วย ชอบสเต็กด้วย มันจะไม่สามารถอนุมานได้เฉยๆว่าชอบ she likes having dessert นะคะ because she likes both of them นะ ข้อ A เนี่ยไม่ได้มีส่วนไหนบอกว่าไปบ่อยๆนะคะ ก็ถ้าอนุมานก็ถือว่าเป็นการเกินจากเนื้อเรื่องไปนะคะ แล้วก็ข้อ D เนี่ยก็ไม่มีส่วนไหนบอกว่าเธอร่วมตอบแบบสำรวจ เพราะว่าตัวที่ตอบกลับมาก็คือเป็นของคุณ Fox คนเดียวนะคะ ก็คำตอบที่ถูกต้องของข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ She had no problem with the food ค่ะ ข้อ C ค่ะ